สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้เกตอิมพอร์ตนำเสนอนะครับ รถ ATV หนึ่งร้อยห้าสิบcc ครับผม ตัวนี้มาพร้อมกับกระบะท้ายเลยนะครับผมด้านหลังเลยเนี่ยฮะเหมาะมากกับสำหรับตามสวนปาล์มสวนยางนะครับผลพืชการเกษตรนะครับไร่นาต่างๆนะครับผมนี่ครับติดมาให้เรียบร้อยนะครับผมโอ้ขับง่ายมากนะครับด้านหน้าด้านหน้า ด้านหน้ามาพร้อมกับไฟสปอตไลท์ แอล อี ดี สี่ดวงก่อนเลยนะครับนี่ฮะสปอตไลท์ แอล อี ดี สี่ดวงนะฮะแล้วก็ไฟหน้าอีกสอง ไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวามีให้พร้อมเลยทั้งหมด หก ดวงครับไฟหน้าสว่างมากๆนะครับผมนะครับแล้วก็มาพร้อมกับเครื่องยนต์รุ่นนี้เลยครับยอดนิยมทนทานมากสี่จังหวะนะครับเติมน้ำมันเบนซินแก๊สโซฮอล์ก็ห้าเหมือนมอเตอร์ไซค์ทุกอย่างดูแลง่ายครับลูกค้าเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเองได้เลยนะครับใช้น้ำมันเครื่องเหมือนมอเตอร์ไซค์เลยครับสี่จังหวะทั่วไปเกียร์นะครับเป็นเกียร์เดินหน้าสี่ถอยหลังหนึ่งถอยหลังกดลงไปครับผม เดินหน้ากดขึ้นครับหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับผมนี่ฮะใช้ง่ายมากครับผมเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเหมือนมอเตอร์ไซค์ทุกอย่างนะครับผมมาดูที่กระบะท้ายครับผมตรงกระบะใหญ่มากครับ กระบะตัวนี้นะครับผมเปิดได้ทั้งหมดสามด้านเลยนะครับเดี๋ยวลองเปิดให้ดูนะครับผมนี่ครับผม นี่นะครับผมนี่ โอ้โหใหญ่โตโหฬารครับผมนะนะครับนะเปิดด้านข้างนี่อีกนะครับผมมีที่ล็อกเปิดให้เรียบร้อยนะครับผมนี่ครับผม โอ้โหนี่ครับผล นะครับสินค้าทางการเกษตรได้สบายเลยนะครับผม นี่เลยนะครับผมอ่าเป็นเหล็กอย่างดีนะครับผมนี่ฮะเหล็กอย่างดีครับทนทานมากครับผมอ่ามาดูด้านหน้าครับด้านหน้าคันเร่งนะครับผมโม่เหมือนมอเตอร์ไซค์เลยครับผมนะครับตัวนี้เป็นเบรกหน้านะครับนะฮะเบรกหน้าล็อกได้เวลาจอดบนทางทางชันนะครับเหมือนเบรกเป็นรถยนต์อันนี้เบรกหลังครับผมนี่ครับผมเบรกหลัง ตัวนี้ช่องสวิตช์น้ำมันเครื่องเหมือนมอเตอร์ไซค์เลยครับผมใช้น้ำมันเครื่องมอเตอร์ไซค์เสียงหวาทั่วไปเลย นะครับผมนะตัวนี้เกจวัดน้ำมันนะครับตัวนี้นะครับเลขไมล์มีตำแหน่งเกียร์ให้เรียบร้อยนี่เกียร์ศูนย์เกียร์ว่างนะครับเดี๋ยวพอเรากดขึ้นเกียร์หนึ่งก็จะขึ้นหนึ่ง สอง สามนะครับผมสี่เลยนะครับซ้ายขวานะครับเปิดไฟหน้านะครับมาดูฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้นะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นที่สตาร์ทเครื่องนะครับผมกดอย่างนี้สตาร์ทนะครับเปิดไฟหน้าตัวนี้นะครับไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาแต่นะครับชกน้ำมันเครื่องวันสตาร์ทตอนเช้าติดง่ายขึ้นเลยนะครับผมนี่ง่ายๆเลยครับผมเดี๋ยวเราสตาร์ทดูนะครับผมเปิดสวิตช์นะครับผมนี่ไฟเกียร์ว่างแล้วนะครับกดสตาร์ทบีบเบรกมือด้วยนะเสร็จแล้วก็กดสตาร์ทเลยครับผม โอ้สตาร์ทติดง่ายมากเลยครับนี่นี่ครับผม โอ้สตาร์ทติดง่ายมากนะครับผมสนใจนะครับสั่งไปขน สินค้าการเกษตรนะครับได้ที่ ไอ ดี Line ATV หนึ่งสองสาม นะครับผมสนใจทักมาได้เลย ไอ ดี Line ATV หนึ่งสองสาม มีจัดส่งทั่วประเทศนะครับผมนะครับส่งทั่วประเทศเลยเก็บเงินปลายทางด้วยนะครับแล้วก็เบอร์โทรนะครับศูนย์ เก้า สาม สาม สอง หก ห้า เจ็ด เก้า ศูนย์นะครับสนใจทักกันมาได้เลยครับขอบคุณครับ